เราไม่เก่งในเรื่องที่เรายังไม่เคยเรียนรู้ ตั้งแต่เด็กๆเนาะเราสังเกตเห็นว่าตั้งแต่ตัวเราเนี่ยแหละ เราจะเขียนกอไก่ จะไม่เป็นถ้าเราไม่เคยได้ฝึกเขียนกอไก่ เราจะทำอาหารไม่ได้ ถ้าเรายังไม่เคยลองฝึกทำ ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนๆเราเข้าใจว่ามันจะต้อง ได้เรียนรู้และก็มีประสบการณ์ด้วยการลงมือทำยิ่งสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขเราทำได้เราก็เกิดความภูมิใจทำได้ครั้งแรกครั้งแรกมันยากอยู่แล้วเนาะ ครั้งแรกยากเราฝึกเขียนกอไก่เนี่ยมันยากครั้งที่สองเราฝึกเขียนอาจจะสวยเขียนสวยขึ้นในวันที่สองวันที่3 4 5 6ไปเรื่อยๆทำซ้ำทุกๆวันสม่ำเสมอความมีวินัยในการที่เราลงมือทำอะไรบางอย่าง มันจะไม่ใช่สำเร็จในวันเดียวหรือในครั้งเดียว หรือในอาทิตย์หนึ่งหรือในเดือนหนึ่งก็ได้ เนาะแต่ว่าเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆในทุกๆครั้งที่เราลงมือทำเราจะมีประสบการณ์แต่การลงมือทำของตัวเรานั้น มันจะต้อง มีการพัฒนาร่วมด้วยเพราะว่าครั้งแรกไม่สวยเราเรียนรู้แล้วว่าตรงเนี้ย ถ้าเราฝึกเขียนกอไก่ง่ายๆเนาะ เราก็เขียนไม่สวยในวันแรก บางทีลากเส้นยังไม่ถูกด้วยเนาะไม่ได้ ครั้งที่สองเราก็ลองปรับใหม่เนาะ เราเอาวิธีการจากสิ่งต่างๆที่เราได้เรียนรู้เมื่อเราโตขึ้นมาเรายิ่งเก่งมากกว่าเขียนกอไก่ การใช้ชีวิต การที่เรามาเป็นแม่คนเนี่ยเนาะการเป็นแม่คนว่ามันยากไหมมันก็ยากนะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าใครที่ยังไม่มีครอบครัวหรือยังไม่มีลูกหรือยังไม่ ได้แต่งงานอะไรก็ตามเนาะ คือเรามีประสบการณ์แล้วบอกว่าถ้าสมมุติว่าการเลี้ยงลูกอะยากไหมยากมาก เนาะการที่จะเลี้ยงดูแต่ละคน เราก็นึกถึงการมีลูกตัวเองเนาะเราจะชอบพูดเสมอว่าแต่ก่อนเราไม่เข้าใจในความรักของพ่อกับแม่ โดยเฉพาะความรักของแม่ที่เราสนิทเนาะที่เราสนิทกับแม่ ว่าเขารักเรายังไงรักเราขนาดไหนรักเราอะไรจนมีลูก เองจนมีลูกเองจนมีลูกเป็นของตัวเอง เราจะเข้าใจว่าอ๋อแบบนี้นี่เอง ที่ ความรักของพ่อกับแม่ที่ให้กับเราเราก็ให้กับลูกเราแบบนั้น เนาะแต่วิธีการการเลี้ยงดูก็จะไม่เหมือนกันเพื่อนๆทุกคนจะมีประสบการณ์ เราเลี้ยงลูกว่ายากละเราก็อาศัย ฝึก มันไม่เคย มันเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะเพื่อนๆมันไม่เคยมีใครว่า ลูกคนแรกแล้วคุณจะเลี้ยงลูกได้เก่งเลยเป็นไปไม่ได้ เราคนหนึ่งล่ะเนาะเป็นไปไม่ได้ที่จะว่าทำครั้งแรกมันจะแบบ โอ้โหออกมา perfect ดีเลยเนาะ เราค่อยๆเรียนรู้ไปว่าเป็นแม่มือใหม่อะเนาะเป็นแม่มือใหม่แล้วเป็นมีลูกคนเดียวเนี่ย แล้วเลี้ยงคนเดียวจากคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกไม่มีประสบการณ์กับคำว่าแม่ เนาะ เราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็ทำได้เพื่อนๆทำได้ตามอัตภาพของเราที่เราสามารถที่จะ ให้กับลูกคนหนึ่งได้เนี่ย ด้วยความโชคดีเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตั้งใจทำตั้งใจ ที่จะมีประสบการณ์ดีๆกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นการทำงานการใช้ชีวิต แต่ละวันนี่แหละเนาะเราไม่พูดถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง การเลี้ยงดูลูกของเราแต่ละวันเนี่ยเพราะว่าเพจ Super Mom เนี่ยเราก็บอกเพื่อนๆเสมอว่าเรามีแรงบันดาลใจจากลูกของเรา ที่ เป็นเหมือนเพื่อนเขาเป็นเหมือนเพื่อนเป็นลูกเป็นเพื่อนเนาะเป็นคู่คิดได้บางทีเราก็อาศัยจากที่เขาแบบ ไปมีประสบการณ์ที่แบบว่าไปโรงเรียนแล้วเขาได้พูดให้เราฟังเราก็จะได้เรียนรู้จากคำพูดของเขาบ้างแล้วเราก็จะเก็บเออใช่สิ่งนี้ถูกต้องสิ่งนี้ ไม่ใช่สิ่งนี้ถูกต้อง คือมันจะตัดสินใจได้ว่ามันไม่ใช่ถูกต้องแต่มันเป็นคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทางเลือกและสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับตัวเราสำหรับลูกของเราอะไรแบบเนี้ย เนาะ ตอนนี้ก็ ถ้าเราจะแบ่งปันเนี่ยการที่เราแบ่งปันในคลิปวิดีโอเนี่ย ถ้าเราทำครั้งแรกเนาะเพื่อนจากคนที่แบบว่าพูดไม่เก่งจากคนที่ตัดต่อคลิปไม่เป็นเราก็เริ่มเก่งขึ้นแล้วนะเราคิดว่าเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆถ้าเราอยากจะทำมันไม่ยากถ้าอยากทำ เนาะ มันเรียนรู้ได้เพื่อนๆมันเปลี่ยนแปลงได้จากที่ ไม่กล้าจากที่มีความกลัว เนาะเราก็สามารถที่จะสลัดคราบ เปลี่ยนแปลงได้จากกล้าจากกลัวเปลี่ยนเป็นกล้าได้บางครั้งจากกล้า อยู่ดีๆกล้ากลายเป็นความกลัวได้มันก็มีมันเปลี่ยนแปลงได้และทุกอย่างคุณจะเลือกและตัดสินใจว่าจะเลือกไปในทางที่ดีขึ้นทำให้ตัวเองมั่นใจและภูมิใจในทางที่หนทางรักตัวเองมากขึ้นหรือจะจมอยู่กับอดีตในสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์หรือ ที่ทำให้เราแบบ ไม่สบายใจ เราจะเลือกแบบไหนเท่านั้นแหละถ้าเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเลือกที่จะเก่งในเรื่องที่ทำให้เรามีความสุขที่ทำให้เรามีรายได้มากขึ้นทำให้เราแบบดูดีมากขึ้นพัฒนาไปในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม เราเลือกสิ่งนั้นเนาะ สำหรับคลิปนี้แบ่งปันเพื่อนๆเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนโชคดีมีความสุขกับทุกๆวันกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ได้ทำในแต่ละวันนะคะ